จบข้าวเลยกำลังเกาไอ้นี่อยู่
น้ำไงท้ายน้ำขึ้นเลย
น่าจะคนละตัวกันมั้งอุ้ยถ่ายน้ำตัวเบลอเลย ที่ขึ้นเมื่อกี้เนี้ย
โอ้โหแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วพักไปเลย
โดนแล้วมั้ง
ใครโดน
นั่นน่ะดิ ทีหลังใส่จะสู้ไหมแน่เลย โหโดนแล้ว โอ้โหค่อยๆโม่เลย
เฮ้ยนี่นี่ไอ้อ๋อไอ้บอลบอลรับได้บอลรับสายหน่อย
เป็นอย่างนี้ทุกที เวลาช่องไหม
โหค่อยๆแทงพลิกมาเลยอะ
นี่นี่นี่คอยดันหน่อยเข้าเข้าใน
เออส่วนส่วนส่วนดันหน่อย
ออกแล้วออกนะ เกือบขาดเลยสายอะ
ดันหน่อยดันหน่อยดันเอา
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ไปดีเลย
โอ้ โอ้ยไม่ตายอยู่ได้เหรอไอ้หนู เขาหัวกี่กระบอกเขินอะ
พอพอพอ
เขาหัวไม่รู้กี่กระบอกแล้ว
ระวังข้างล่างนะ
โอ้โหกลางตัวเป็นเม็ดเลย
ดีดีเฮ้ย เปิดรอบหน้าเปิด
ก็มันค่อยๆแทงอะไรขนาดนั้นค่อยๆโม่หัวแล้วพลิกมาเลย
นี่นี่ปืนอยู่นู่น
โอ้โห เฮ้ยดอกนี้นี่ว่า
น้าตายตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผัดมีแล้ว
ดอกดีว่า
พัดมีแล้วพัดมีแล้ว
ไอ้เหี้ยสามใต้ท้องเดี๋ยวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
คิดว่าเขาสำลูกสำคิดว่าเขาช่วงหัวหมดเลย
อันนี้ต้องต้อม ต้อมออกก่อน
โอ้ยเกือบหลุดเลยว่ารู้พวกนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่อยู่นี่ให้ อยู่นี่
เอาออกแล้วโอ้โหเกือบหลุดเลยเฮียเวอร์แล้วนะติดแค่นี้เองนะ
โอ้ยเอาเฮ้ยมันไม่ทะลุเหรอ
มึ
มันเข้าข้างตัวเหรอ
เน็บเน็บทางมันกูได้สั้นไง
เหน็บข้างตัว
เออดอกกู
เฮ้ย
มัน
ว่าเนี่ยกู
โชคดีว่ะ
กลมให้สั้นมา
ทะลุเนี่ย กูทะลุนี่ไงกูถามมันทะลุนี่ป่ะ
เออเออด้วยไง
ไม่น่าใช่
เฮ้ยไม่ใช่เราของกูร้อยอยู่เมื่อกี้กูดึงออกมาจังนี้
เออ รอยนั่งแล้วจะเกือบจะขาดอยู่แล้ว
ตอมใช่มันจะคาดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ใหม่
ไล่ใหม่เพราะมันชอบปูนไม่น้อยหนึ่งไม่ทัน
นี่แหละเหน็บหนัง
ระวังระวัง
โอ้โห
ลูกลูกระวัง
ฮอตอย่างต่อเนื่อง คือก็ป่าพลิกมาเห็นแล้วค่อยๆน้ำนูนแล้วก็พลิกมาอย่างนี้เลย
โอ้ ย พลิกก้มมาหายืนมองอยู่พอดีเฮีย
เนี่ย
แล้วทำไมเราไม่ทัน
เนี่ยคนมันใช้อ่ะยิงเหน็บหนังก็จะได้อ่ะคิดเอาโอ้โห
จบเลย
นี่เอาง่ายถ้าถ้าเพื่อนแล้วซ้ำไม่โดนกันนะอีกรอบนะจะหลุด
ใช่อีกรอบนะหลุดและน้ำแรงด้วย
อืมน้ำแรงด้วยโชคดี
โดนเข้าไปสามดอกเลยดอกสามใกล้ๆกันเลย
โอ้โหเฮ้ยแล้ว
เฮ้ยแล้วป้าบุญป้าเบนกูใหม่ได้ทราบขอโทษเราเหรอ
เอาครับช่วงยามเย็นหลังเลิกงาน นี่ ขึ้นบันไดแล้วครับผมปกติจะขึ้นบนเรือโฟมครับวันนี้ ขึ้นบนเขื่อนมั้งน้ำมันสูง เดี๋ยวจะลองดูนะฮะว่าจะพอมีผลงานหรือเปล่าปลามันนานๆขึ้นตัวครับ แทบจะเป็นชั่วโมงตัว ไปลองฟังมาดูครับ ฮึ โอ้ เห็นนะเห็นนะ หุย บอล หมุนเร็วหมุนเร็วเดี๋ยวติด โอ้โห พี่ลอยโดนป่ะ
ไม่โดน ไอ้สันเชี่ยวแบไปห้าเชี่ยว
ผมน่าจะยิงไปซ้ายหน่อย ค่อยๆยกขึ้นมาเลยอะ
ค่อยๆยกขึ้นเลย
แต่ว่ายังว่ามันมันพลิกเอี้ยวลงอย่างนี้
พลิกลงอย่างนี้เชี่ยวพลิกลงอย่างนี้แบนเข้าห้าแม่น้ำ
ผมเอี้ยวเลยตัวไปไปซ้ายมากจัด
เชี่ยวสวยเลยแหละ
แต่ผมไปซ้ายเกิน เอี้ยวเกิน หุยตายตาย ปาด ขึ้นโคตรไกล เท โพเทโพ โอ้โหเทโพ เป็นไงอะ มองไม่ทัน เฮ้ยหมาดแม่งเอาว่ะ
ติดแล้วเว้ย
เฮ้ยสำเร็จ สำเร็จ โอ้ โอ้ จบเลย มัวแต่มองไฟ ฮู้
โอ้จะดูซี่สั้นไง
มัวแต่มองไฟไงว่าสำเร็จแล้ว
โอ้ดูโลไฟ
ฮู้ มาสวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาถึงช่วงเวลาเย็นๆแล้วครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงเย็นๆครับ ก็มีพี่ๆนะหลายท่านนะครับก็ยิง วันนี้ก็หมดแสงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้ชมวันถัดไปดีกว่าครับไปสวัสดีครับ เฮ้ยเชื่อไม่ได้มอง เหรอ โอ้โห
ทันเลย สร้างแล้วเจ้าตรงนี้
ยังไม่ได้มองเลย เห็นแล้วเห็นข้าวๆแวบๆจริงปะ
พลิกมาอย่างงี้ ออกนี้ไปหน่อยเดียว
โอ้โห เฮ้ย โอ้ย มันไอ้นี้กลับอะ มันทิ่มหัวแล้วมันกลับปักลงไปเลยอะแล้วตัดสู้ลงไป เฮ้ย ดีแล้วทีเว้ย <laughs> แต่ไหวจัดเลยมองไม่เห็นตัวเลย แต่น่าจะใหญ่นะเนี่ย โดนโดนโดน
ลงเปล่า
โดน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 
ไม่ใช่จะลงมาเปล่า
ไม่ลงไม่ลงแต่ว่าหลุดหรือเปล่าวะเออไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดตัวเล็ก
เฮ้ยเข้าเข้าภาคเข้าภาค
เอ้ยอย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อ โอเคโอเคโอเคพี่
เดี๋ยวลงมาดิ
ได้ได้พี่แป๊บเดียวเลย จะออกแล้วจะออกแล้ว <laughs>
ไม่โดนป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึงเชือกดึงเชือกมา
โอเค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 
ไม่ได้เรื่องนั่นแหละมาที่หน้า
โดนเฉย
แจ็คยังไงดีวะ
มันก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ
ก็ไม่เล็กหรอก
เออเฮ้ยตอนขึ้นดูมันเล็กเลย
บอกตรงว่ามันไม่เล็กหรอก เพราะมันขึ้นไว
ตอนขึ้นดูมันเล็กเลยนี่
ขึ้นไว
แจ็คยังไงวะเรามาที่ร่างเราเนี่ย
โอ้ยแต่ก็ไม่ใหญ่อะพี่สี่โล โอ้โหเลือดอาบเลย
เยสา
ต้องกลางตัวก็อย่างนั้นเลย
thank you thank you
พี่ก้าเมื่อกี้ก้าสามตรงช่วงคอช่วงท้อง
ไม่มันพลิกมานี่พอดีตอนจังหวะมันพลิกผมเลยได้ค้างไง
แจ็คยังไงดีวะ
เนี่ยยังไง
อันนี้อันนี้
เออโอเค thank you
พี่เอ้ย ไล่มาอยู่ตรงนี้สองทีเลย
ไม่ใช่ไม่ต้องพยายาม
เห็นเห็นเห็นขึ้นเห็นตัวเลยอะ
เออขึ้นล่างเลยแล้วก็มันก็พลิกมาเลยได้ค้างกันตอนจังหวะพลิกอะ โอ้ยเลือดเป็นเปงเลย
เยสา
ระวังเปื้อนเสื้อดิเอ้ยระวังเปื้อนเสื้อ
ถือว่าฟาวเพราะอยู่บนบันได
เฮ้ยโกงเข้าสำเร็จแล้ววันเนี้ย โอ้โห นี่ครับลูกดอกเบนซ์ปลาบิน สี่จุดห้า หัวพอก ยาวสี่สิบครับ ครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันตัวนี้ผมว่าน่าจะอยู่ราวๆสี่โลแค่นั้นแหละ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ได้ ถึงไหมเนี่ยสี่โลจะไม่ถึงอ่ะด้วยพี่เอ้ย สามโลไปปลายเอง สามโลเจ็ด สามโลเจ็ดเองครับตัวนี้ ไป
เสร็จเมื่อไหร่นี่
เหรอ
ถึงแน่ซะด้วย น้องวันก็ไม่ขึ้น ขึ้นก็ไม่ตรงนะ
โหได้มาทุกวันแล้วข้อบ้างดิ ฮะ เดี๋ยวไม่ใส่อะ ไอตัวแรกอะใส่ใหญ่นะแต่ไม่เห็นตัว เฮ้ย สิบสี่โลห้าไป วันนี้ปืนที่หยิบมาใช้ก็เป็นช่างตุ้มวัดอานะครับ ยางสิบสองมิลนะครับสายตอนน้ำแรงๆก็หนึ่งร้อยยี่สิบครับ อุ้ยต้อมเออ เลยเลย อ้าวไม่ถือปืน โหกระสอบกระสอบไปเลยเลยไม่ไม่ส่งมาตัวเลย
โอนให้นะพี่ต้องเล็กบัญชี
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ส่งไปให้
เอาโทรศัพท์มาปะ
พี่เช่าลงไปในแชท
เอ้ยเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ก็ได้
ส่งไปเลยที่ที่ถึงบ้าน
อ่าโอเคโอเค thank you thank you โอ้โห เลย แล้วไม้ไส้ย่อนอย่างงี้อ่ะ
ให้โดนวะ
โอ้เฮ้ย อะไรวะ
ให้โดนวะ
ต้อมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโดนกี่ดอกอะแป๊บนึง เมื่อจะโดนสองดอกเปล่า เฮ้ยทำไมทางนี้ดึงมันมาวะ เดี๋ยวทำไมทางนี้ดึงแล้วมันมาวะ อุ้ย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 ใครวะ มีใครอะมีใครอยู่อะ
ดอกเชียว
จริงปะ
ดอกเชียว
<laughs> เฮ้ยว่าไม่ว่าไม่ตรงป่านะใช่เหรอพี่ใช้ดอกผมเหรอผมว่าผมไม่ตรง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่หรอมั้ง
ใช่เรื่อง
เออใช่ว่ะ
ของพี่ของพี่
เฮ้ยใช่จริงว่ะ
โอ้ยใหญ่ว่ะ
เชียวเชียวเชียว
เฮ้ยใหญ่ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสายมาเอาสายมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
น็อกน็อกน็อก
น็อกเลยตายเลย
เฮ้ยสามดอก เฮ้ยโอ้โห
สี่ดอก สี่ดอกสามดอก
สามดอก
เชียร์ได้เหรอ
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยของผมว่ะ
พี่เรื่องอะไร
เที่ยวได้
ของผมอยู่หัว
ออกคือสีเหลือง
พี่เรื่องได้
เรื่องนะ
โอ้โห
มีใครมีใครอีกมีใคร
เฮ้ยอย่ายกนะจะรุดเปล่ามันไม่
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่ทะลุเลยสักดอกนึง
เออ
ไม่ถ้ายกอะงอแน่เลยลูกดอกอะ
อ่ะถือถือก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไอ้นี่พันไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวแกะแกะไอ้นี่ก่อน
ไว้ใส่
<laughs> อะไรวะเนี่ยสามดอกมีใครไหมนะมีพี่เบนด้วยป่ะ
พี่พี่ พี่พี่ไม่น่าจะโดนน่าจะพัน
ไม่ครับดอกเลย
โอ้ยดอกอ๋อโอ้พี่ตอมผม
ผมพี่ต้องไม่โดน
อ๋อดีโดนดีโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อู้
แป๊บนึง พี่ไม่โดนหรอก ไอ้เจ๊เจ๊ยกก่อนยกก่อนยกก่อน
อ่ะ
มานี่ดึงมานี่หน่อย
ผมก็ว่าทำไมไส้ย่อนตอนโดน
ตายห้าเลยเหรอวะรุดแล้วรุดแล้ว
ใครของใครกัน
เที่ยว
ดี โอ้โห
สิบว่า
เหี้ยเป็นสิบว่ะ
สิบว่า สิบว่า
โอ้โหไม่ทะลุเลยสักดอก
เออ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ได้ได้ใส่สิบ
สิบสิบน่าจะได้อยู่
โอ้
โอ้โห
วางอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ยหอยหอยหอยที่ทะลุหลังทะลุทะลุท้องเลย
ใครกระโดงอะนะ ทะลุท้อง
สาหัสทุกคนเลยอ่ะ
ตัดกระดูก
ก็มันขาดหมดเลยอ่ะหาหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้ไปเลย
อ้าวกด
เฮ้ย
เฮ้ย
ก่อน
ทีแรกนึกว่าเทโพ
โอ้นี่ดี
แต่โอ้ยแต่เชลเห็นเป็นสว่างแต่ว่าเชลว่าเชลว่าเชลยิงไม่ตรงนะเชลไม่โดนได้ไงวะเฮียเพื่อเพื่อสะดุ้ง
ดีที่หลังเข่าไง
สะดุ้งลูกอื่นมาแน่เลย
ใช่สะดุ้งลุกอื่นมา
อาจจะเป็นไปได้
ต้องดูว่าใครยิงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อข้ออันนี้รอดไปหน่อยเบนซ์
คนยิงก่อนน่ะ
เนอะล้อสายกลับไปไปหน่อย
ยิงก่อนน่ะทำน็อก
เดี๋ยวล้อสายมา
เพราะลูกมันน็อกทุกคนเลยอ่ะ
อ่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วตายอีก
เดี๋ยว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 
มอบเลยเงี้ย ยังมอบ
มันผ่านกระดูกทุกคนเลย
ตายแล้วตายอีก
ของใครได้อันเนี้ยน้ำเงินเนี่ย ผมเห็นอ่ะ
สรุปใครได้
ไหนยังเชล
ไอ้ของผมน้ำเงิน
พี่เชลได้เหรอ
เออ
พี่เชียวเขาหัวเชียวหัว
เออแต่ว่า คันเนี้ยไม่รู้ดิว่าใครจะก้อนใครจะล่างอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ก็หั่นสามท่อน
เออถ้างั้นก็ห่างกันไปเลยไม่ล่างง่ายๆเอา
หั่นสามท่อน
สามตัวเอ้ยสามคนน่ะห่างกันไปเลย
ช่างดิช่างไหนวะโอ้
ก็
สิบกว่านะสิบกว่า
สิบโล หมอบแล้วขอไอ้อู่อะอู่กลางหลังเนี่ย
ทำไมก็ต้องมีดอก
อู่มึงยิงตรงปลาเปล่า ไม่รู้ ทำไมพูดเบาอย่าง
ปลาปลาแม่งทิ้งตัวเลยอะ
เออก็ยิงปุ๊บย่อนเอาใส่ย่อน
กูว่า
เชลคิดว่าเชลเกี่ยวเข้ามา แต่พอมาดึงเอาโดนด้วยนี่นะก็มีดีโดน
ขึ้นไม่แรงนะ
อันนี้ม้วน
คือไม่แรงขึ้นขึ้นหมวนเจ้าคิดว่าพี่ต้อมโดนให้พี่ต้อมดึง
โดนก็ทีแรกก็ทีแรก
ม้วน
อ๋อเหรอ
ตึงเลยทีแรกย่อนแล้วก็ตึงเลย
อ๋อ
เอาช้างน่าจะสิบว่า
โอ้โหเมื่อกี้ดึงได้เลย
พักเลย
อ้าว
ชักเลย
ตอนนี้
เชียวตัดกระดูกพอดี
โดนสามคน เที่ยวเที่ยวใครวะไอ้ดิ
ดีอู้
โอ้ สามดอก ไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
เท่าไหร่ อุ้ยโอ้โหแต่ก็เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ด
มันมันในนี่ไงท้อง
เก้าเจ็ด
ไม่มีไข้ไง
เก้าเจ็ด
อืมแต่ก็อ้วนหน้าบึกแต่ก็ใส่ถือว่าใส่สิบนี่แหละ ใช่จริง เฮ้ยไม่ได้มอง เป็นไงพี่ ครับสวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับผมเชี่ยวยิงปลาเมืองสุพรรณนะครับ วันนี้ อยู่กับบรรยากาศเดิมๆครับบนเขื่อนยามเย็นครับหลังเลิกงาน ก็จะมีพี่ๆนะๆมาเฝ้าตามเคยครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่ผมเอานี่เอาบันไดมาตั้งเลย โกง ทุกๆคนนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันเริ่มค่อนข้างที่จะ สูงแล้วครับแตะเขื่อนแล้วนั่งยิงบนเขื่อนก็ จะใกล้น้ำหน่อยครับจะยิงยากหน่อยผมก็เอาบันไดมาตั้งจะได้สูงหน่อยครับพื้นที่ยิงก็จะมีโอกาสโดนปลามากขึ้นครับ วันนี้ก็เป็นโกงวันที่สองครับวันแรกผมไม่โดนปลาเลย วันนี้โกงวันที่สองครับผมโดนไปสองตัวครับตัวแรกก็จะเป็นสวายสามโลเจ็ด ตัวที่สองนะครับก็เป็นไซส์สิบโลเลยเก้าโลเจ็ดโดนไปสามคนครับมีผมมีดี้มีอู่นะครับ ตัวนี้ก็ มันคลุมเครือครับขี้เกียจไปดูในกล้องนะครับก็เดี๋ยวไม่มีอะไรมากครับเรารู้จักกันทางนั้นนะครับเดี๋ยวก็ขายปลาแล้วก็หารแบ่งตังกันเลยครับหมดปัญหาครับง่ายๆเราอยู่กันแบบครอบครัว โอเคครับเดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆนะนะ ช่วย กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ